หลวงพ่อฤๅษีลิงดำ วัดท่าซุง จังหวัดอุทัยธานี ก็วันนี้ก็จะมีแหนบรุ่น 4 ของหลวงพ่อฤๅษีลิงดำเนาะ มาแบ่งให้ทุกคนได้บูชากันในราคาเริ่มต้นตั้งแต่ 300 บาทถึง 500 บาท แล้วแต่สภาพความสวยของชิ้นแหนบเนาะ ก็สำหรับใครที่สนใจก็ใต้โพสต์นี้เลยนะครับ